สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปหัวหินกัน แต่ว่าทริปนี้เราไม่ได้จะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นกินกินกินแล้วก็กินค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าทริปนี้เราจะพาไปกินอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และร้านแรกนะคะ เราจะพามากินที่ร้านอาหารคุณจ๋าค่ะ เมนูแรกนะคะ เราก็สั่งแกงส้มผัดชะครามกุ้งค่ะ เขาก็จะแยกผัดชะครามมานะคะ แล้วก็เอาผักลงในหม้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อร่อยค่ะ ก็ได้อยู่นะคะ ส่วนเมนูที่2นะคะ หอยแครงลวกค่ะ ยังมีเลือดๆอยู่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มค่ะ สดมากๆเลยค่ะ อร่อย เมนูที่3นะคะ ปลาทูทอดน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะพา มาแทะปลาทูค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มราดค่ะ หอมน้ำปลามากค่ะ เมนูที่4ค่ะ หอยจ้อ ใหญ่ มาก เดี๋ยวเราจะ โอ้เนื้อปูจุกๆเลยค่ะ อร่อยมาก เนื้อปูจุกๆ
ปกติไม่ชอบกินหอยแครงเลือดๆนะ แต่ร้านนี้คือแบบ ไม่คาวเลยเด็ดมาก ทั้งที่มันเลือดๆนะ แต่มันไม่คาวเลย ตัวใหญ่มาก อืม อร่อยมาก อันนี้ต้องสั่ง อร่อยสุดๆ
และร้านต่อไปนะคะ เราก็มากันที่ร้านพริกขี้หนูค่ะ เมนูแรกนะคะของร้านนี้นะคะ นั่นคือหอยตลับผัดชาค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง หอย ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าสดนะหอย เดี๋ยวเราจะมาชิมเมนูที่2นะคะ นั่นก็คือแกงส้มพริกนกปลากระพงค่ะ ไหนดูสิ เดี๋ยวซดน้ำก่อนค่ะ อร่อยมากๆ มันจะออกเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีกลิ่นหอมของใบกะเพรานิดนึง มา เข้ากันมากๆเลยค่ะ
เข้ากันกับอะไรล่ะ
เข้ากันกับพริกนกอะค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นใบหรือว่าเป็นชื่อพริกแกง เดี๋ยวมาต่อเมนูที่3กันค่ะ นั่นก็คือ หอยเชลล์ผัดกระเทียมค่ะ กระเทียมจุกๆค่ะ อร่อยมากๆ ทั้งรสชาติของกระเทียมและรสชาติของหอย หอยก็สดด้วย เข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ มากันต่อที่เมนูต่อไปค่ะ นั่นก็คือหอยหวานเผาค่ะ ร้อนๆมากเลยค่ะ หวานมาก สดมากเลยค่ะ เราไป search มาแล้วนะคะว่าแกงส้มพริกนกเป็นเมนูที่ทำจากอะไร มันก็คือพริกขี้หนูสวนเองค่ะ ซึ่งเป็นเมนูท้องถิ่นของ Hua Hin แล้วเขาก็จะเอา ใส่ใบกะเพราแล้วก็มีกะปิด้วย ถ้าใครมาที่ Hua Hin นะคะ ต้องมาลองอร่อยมากๆค่ะ ร้านต่อไปนะคะ เราจะพาไปกินร้านเจเบียร์หอยเสียบมะละกอค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเมนูมีอะไรบ้าง และที่เด็ดของร้านนี้นะคะ นั่นก็คือเส้นมะละกอค่ะ เราก็ใช้เส้นมะละกอเข้าไปคลุกกับน้ำจิ้มถั่วค่ะ กินให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมากเลยอ่ะ ถั่วก็คั่วใหม่อ่ะได้น้ำจิ้มออกเป็นแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมา Hua Hin นะคะ ต้องมาลองค่ะ
อืม อร่อยมากเลย
และนี่ค่ะ ผลไม้ข้างๆร้านเจ๊เบียร์นะคะ มะม่วง แอปเปิลแล้วก็ยังมี ของหวานก็คือเครปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ร้านป้าเจ้กล้วยทอดนะคะ เขาบอกว่าถ้ามาหัวหิน นอกจากกล้วยทอดแล้วก็ยังมีสับปะรดทอดค่ะ ถ้าใครมาก็ต้องไปลองกันค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมมันกับเผือกนะคะ นี่เผือก ก็ได้อยู่นะ อันนี้คือไข่เต่าค่ะ เดี๋ยวจะเป็นชิมไข่เต่ามันม่วง ลูกใหญ่มาก ดูดิ อุ้ยกรอบนอกนุ่มในไส้กวางอ่ะ
กวงเหมือนสมอง
อร่อยมาก อันเนี้ยอร่อย อร่อยจริงๆ confirm
อ๋อกรอบมากอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ กรอบมากอร่อยมาก อันนี้มันม่วงลองดู อืม เนื้อมันล้วนๆเลยอ่ะดูดิ อร่อยมาก
และนี่นะคะ signature ของที่นี่ค่ะ นั่นก็คือสับปะรดทอดค่ะ แล้วไม่ได้ทอดธรรมดานะคะ เขาทอดแบบ double fry ค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมนะคะว่าจะเป็นยังไง สับปะรดแบบนุ่มๆฉ่ำๆแบบว่าไม่แข็งอ่ะ อร่อยนะ ก็สับปะรดก็หวานๆหน่อย
อ๋อ ร้อน อืม ข้างในฉ่ำมากเลยอ่ะ ข้างนอกกรอบๆอร่อยดีเหมือนกินพิซซ่าฮาวายเอียนเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในตัวเมืองเพชรบุรีกันแล้วค่ะ แล้วเราก็แวะคาเฟ่กันนะคะ ที่นี่เลยค่ะ มีกาแฟมีคาเฟ่ค่ะ เพชรบุรีนะคะเขาก็จะดังเรื่องน้ำตาลสดกันค่ะ และคาเฟ่ร้านนี้นะคะ ก็จะมีเมนูอเมริกาโน่น้ำตาลสดซึ่งเป็น signature ของร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ดูสิคะมีเนื้อตาลด้วย คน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  ก็เข้ากันอยู่นะคะ แต่ว่าต้องคนให้ดีนะคะ เพราะว่าจะดูดน้ำตาล และอีกเมนู signature ของร้านนี้นะคะ ก็คือโตนดนมสดปั่นค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ มีเนื้อตาลอีกเหมือนกันค่ะ ก็ได้มีความรู้มันจะมีแบบความนัวของนม แล้วก็น้ำตาลสดด้วย ก็ถือว่าเข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านสิริกัญญาซีฟู้ดค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านแบบว่าครอบครัวทำแบบชาวบ้านชาวบ้านค่ะ เดี๋ยวไปตามพวกเรานะคะ ว่าพวกเราจะพาไปกินเมนูอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมเมนูของร้านนี้นะคะ ว่าจะอร่อยตามรีวิวหรือเปล่า เมนูแรกค่ะ เราสั่ง ตำยอดมะพร้าวหอยแครงปลาร้าค่ะ หอยเป็นหอย ยอดมะพร้าวเป็นยอดมะพร้าวจุกๆ หอยแครงสดมาก ยอดมะพร้าวก็อ่อน น้ำปลาร้าก็แบบนัวมากค่ะ เมนูต่อไปค่ะ จ้อปูม้าค่ะ ที่นี่นะคะเขาทำแบบว่าแบบสด แล้วก็ส่งขายแบบออนไลน์ด้วย 15 ลูก 200 บาท ดู โอ้โห เนื้อปูแบบจุกๆค่ะ เนื้อปูเยอะมาก ถือว่าถูกนะคะ เมนูต่อไปค่ะ หอยเชลล์ผัดฉ่า ดูสิคะ หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก ดูสิ มันอร่อยมาก หอยแบบมีความสด แล้วก็แบบว่ากระชายอ่ะ ทำให้มีความเผ็ดร้อนของผัดฉ่า เยี่ยมเยี่ยม เมนูต่อไปนะคะ ปูก้อนผัดผงกะหรี่ค่ะ ดูสิคะ ปูอ่ะ ก้อนโตๆ เนื้อปูสดมาก มีความจุยซี่เข้ากันกับผงกะหรี่ที่ผัดลงไป อร่อยมาก เมนูต่อไปนะคะ หมึกสายทอดซีอิ๊วค่ะ หมึกสายสามารถทำได้หลายเมนูค่ะ แต่ว่าเราสั่งเป็น ทอดซีอิ๊ว ดูสิคะ น่ากินขนาดไหน จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ดู มันเบามาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยแบบทั้งเผ็ด เปรี้ยว หวาน เข้ากันมากๆค่ะ กับหมึกสาย ที่นี่นะคะเขามีเรือประมงเป็นของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารทะเลต้องสดมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ ร้านต่อไปนะคะเราจะพาไปกินร้านระเบียงริมน้ำค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ สไตล์ของร้านก็จะเป็นทำในบ้านไม้เก่าๆ แล้วก็อยู่ริมน้ำค่ะ กับข้าวที่เขาบอกกันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่ารสมือแม่ เป็นกับข้าวบ้านๆไทยๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาไปชิมกันต่อนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เมนูแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมแกงหัวตาลหมูย่างค่ะ ดูสิคะ ตอนแรก โอ้ มาชิม มันให้ความรู้สึกเหมือนกับ ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ทุกคนคิดว่ามันเหมือนไหม ถ้าใครรู้อะสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ว่ารสชาติแบบเข้มข้นนะคะ เผ็ดเครื่องแกงมาก หมูย่างก็หอมค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เราสั่งน้ำพริกกุ้งสดค่ะ เบสของมันก็จะเป็นน้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันค่ะ มีผักด้วยนะคะ ผักกาด แตงกวาของชอบ นี่ค่ะ มีเนื้อกุ้งสับด้วยนะคะ กลิ่นกะปิไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกะปิก็ กินได้ เมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมผัดพริกขิงปลาดุกฟูค่ะ ดูสิคะ ปลาดุก ฟูกรอบๆราดโรยด้วยกะเพราค่ะ ปลาดุกกรอบมาก ใบกะเพราก็กรอบ เข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ รสชาติก็ ออกหวานนิดนึง เมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิม ยำหมูย่างมะเขืออ่อนค่ะ ดูสิคะหมูย่าง มะเขือ มีตะไคร้ด้วยค่ะ รสชาติ ก็เข้มข้นดีนะคะ ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ทานเผ็ด ก็ใช้ได้ค่ะ ร้านนี้นะคะ นอกจากของคาวก็ยังมีของหวานค่ะ นั่นก็คือขนมตาล แต่ว่าเรามาเร็วเกินไป ขนมตาลจะออกสักประมาณ 11 โมงจนถึง 11 โมงครึ่ง ถ้าใครอยากกินขนมตาลด้วยก็ให้มาสักประมาณ 11 โมงครึ่งก็จะได้กินขนมตาลค่ะ เดี๋ยวจะพาไปร้านต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ระยะไอศครีมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชิมนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ตามเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับเมนูของที่นี่นะคะ signature ก็จะเป็นกะทิน้ำตาลโตนดแล้วก็อัญชันมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านต่อไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านลอดช่องน้ำตาลข้นโพการ้องเพชรบุรีค่ะ มาเพชรบุรีนะคะ ก็ต้องมากินลอดช่องน้ำตาลข้นค่ะ เพราะว่าดังเรื่องน้ำตาล เดี๋ยวเราจะพาไปชิมนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตามเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับเมนูนะคะก็จะมีตามป้ายค่ะ ก็คือมี2ไซส์ก็คือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ 25 บาทกับ 30 ค่ะ ส่วน เครื่องเคียงนะคะ ก็สามารถใส่ได้ 3-4 อย่างค่ะ ก็มีตามป้ายเลย หลักๆ ถ้ามาที่นี่ก็ต้องกินลอดช่องนะคะ เราก็ต้องใส่ลอดช่องทุกแก้วอยู่แล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะเม็ดแมงลักมันเผือกวุ้นมะพร้าวสับปะรดถั่วแดงข้าวโพดลูกชิดเฉาก๊วยขนมปังไข่ทับทิมกรอบค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มีความหอมของน้ำตาลข้นมากค่ะ แล้วก็กะทิก็เค็มนิดนึงก็โอเคเข้ากันดีนะคะ ส่วนรสช่องนะคะ ก็มีความเหนียวหนึบมากค่ะ เข้ากันมากค่ะ ถ้าใครมาก็ต้องลองค่ะ นี่ค่ะสั่งเมนูอเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ มีเนื้อส้มข้างบนด้วยเดี๋ยวชิมให้ดูว่าอร่อยขนาดไหนน่าจะเป็นส้มสดเลยค่ะ นี่อร่อยมาก เพราะว่าส้มแบบมีความสดไม่ใช่ส้มขวดอะ เลิศเลิศ
อันนี้สั่งเป็นยูสุฮันนี่โซดานะ แต่งงมากเลยว่าทำไมมันเป็นสีม่วง นึกว่าน้ำอัญชัน ข้างล่างน่าจะเป็น ยูสุ เดี๋ยวลองกิน ต้องคนให้เข้ากันก่อน ตอนนี้ต้องการความสดชื่นมาก เพราะว่ายมแดดมากร้อนมาก อร่อยสดชื่นมาก
ที่ร้านเขานะคะก็จะมีตู้สติกเกอร์ด้วยค่ะ ก็คือต้องจ่ายตังค์150 บาทค่ะ ได้2รูป2แผ่น แต่ว่าถ่ายได้3แอคค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปถ่ายกันนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่ารูปจะเป็นยังไงบ้าง
ปาดา นี่รูปมาแล้ว ปาดา มีคนเอามือมาบังเพื่อนอ่ะ
กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ แล้วเราก็แวะกินข้าวกันที่ดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ นั่นก็คือร้านคุ้นลิ้นริมคลองค่ะ ที่จริงเราจะมากิน ร้านนี้ตั้งแต่วันแรกค่ะ แต่ว่าร้านปิดค่ะ ก็งงเหมือนกันว่าปิดทำไม ทั้งๆที่ไม่ใช่วันหยุดของร้าน แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าพวกเราจะได้กินไหม ร้านก็อยู่ตรงสะพานสีขาวตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะมีที่จอดรถของร้านก่อนถึงสะพานค่ะ ถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็จะมีป้ายบอกค่ะ เดินตามทางมาเรื่อยๆนะคะ ลึกอยู่นะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะเป็นป่าชายเลนค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นปากทะเล และถ้าช่วงที่เป็นน้ำลงที่เขาบอกว่าจะมาหยอดหอยกันตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมเมนูแรกนะคะ เป็นปลาทูต้มยำค่ะ ตอนแรกเราจะสั่งปลาทูต้มมะดันนะคะ แต่พอดีมะดันหมดค่ะ ซึ่งปลาทูต้มมะดันนี้เป็นอาหาร recommend ของร้านค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะ ปลาทู ปลาทูสดมากค่ะ ส่วนน้ำต้มยำนะคะ มีความเปรี้ยวของมะนาวมากค่ะ รสก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ใช้ได้นะคะ สำหรับเมนูนี้ค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันค่ะ นั่นก็คือก้ามปูใบนึ่งค่ะ โห กล้ามโตมาก พี่เขาบอกว่าต้องลองชิมรสชาติของปูใบก่อนนะคะ โดยที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มค่ะ ทางร้านแกะให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งแกะค่ะ เดี๋ยวจะมาชิม สดมาก หวานมากค่ะเนื้อ เลิศนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาชิมเมนูต่อไปนะคะ หอยหลอดผัดชาค่ะ รสชาติเข้มข้นมากเลยนะคะ หอยหลอดก็สด แล้วก็เครื่องเผ็ด เครื่องผัดที่ผัดอะค่ะ ก็รสชาติแบบเผ็ด มีความเผ็ดร้อนของกระชายมากๆค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็น signature ของทางร้านนั่นก็คือ กุ้ง5รสค่ะ ก็จะมีเปรี้ยวหวานเค็มมัน เอาใหม่สิ อะไรนะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มมันเผ็ดค่ะ ทั้งหมด5รสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ โอ้แต่วันนี้ได้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะ ตัวใหญ่ๆจุกๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิม มันรสชาติแบบอร่อยไม่มีที่ไหนทำได้แบบนี้เลยค่ะ เนื้อกุ้งก็แบบมีความเด้งหวานสดค่ะ รสชาติของเมนูนี้ก็แบบครบรสตามที่ทางร้านแนะนำมากๆค่ะ
จ้ะเนี่ยจ้ะลองดู นี่เป็นหอยแครงธรรมชาติซึ่งหอยที่เราเลี้ยงตามบ่อตามวังเนี่ยเราจะไม่ขาย
โอ้
เพราะฉะนั้นความอร่อยเนี่ยมันจะแตกต่างจากหอยที่เขาเลี้ยงเป็นทุกตัวครับผมนี่ครับ
มันยังไม่ตาย อืม
แล้วเนี่ยฮะเป็นหอยจากบนดอนหอยหลอดซึ่งเวลาเนี่ยวันอย่างวันเนี้ยก็จะน้ำขึ้นช่วงน้ำแห้งช่วงประมาณบ่ายสองชาวบ้านเขาหามาเราก็รับซื้อ
อืม
เพื่อที่จะขายในวันพรุ่งนี้
อ่า
เพราะว่าหอยพวกนี้เราขายวันต่อวันครับหมดแล้วก็หมดเลย
อ๋อ
ลูกค้าหลายท่านดิ่งมาเพื่อจะมาทานหอยแครงนี่แหละครับ
พลาดแล้ว
<laughs> แล้วก็อาหารอะไร
โอ้เสียดาย
อาหารอะไรอีกหลายๆอย่างครับ
ยำหอยแครงหอยแครง
อ๋อครับ
ครับผม
ลวกนี่ใช่ไหมคะ
ก็อาหารทะเลทุกอย่างก็ตามฤดูกาลนะครับ บางวันมีน้อยบางวันมีมาก
ครับ
ก็โทรมาสอบถามก่อนว่ามี
ครับถ้าได้ไงก็แนะนำให้โทรมาสอบถามก่อน
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับทริปกิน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 กับร้านสุดท้ายของทริปนี้ค่ะ และถ้าใครดูถึงตอนนี้แล้วและยังไม่ได้สับตะไคร้นะคะ สามารถสับตะไคร้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกับพวกเรากับทริปต่อไป รอดูนะคะว่าพวกเราจะพาไปตะลอนกินที่ไหนบ้าง บ๊ายบาย นี่เรียกว่าชาไทยค่ะ
ไม่รู้จักเลยอะ
นี่เรียกว่า ขนมปังค่ะ และนี่คือสะระแหน่ค่ะ เดี๋ยวชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง นึกถึงลาบหมูเลยค่ะ อร่อย